หากย้อนศึกษาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะพบว่าชาติบ้านเมืองของเราต้องประสบกับภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญเสียอธิปไตยครั้งสำคัญหลายต่อหลายครั้งการยุที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยารอสร้อหรือวิกฤตการณ์รอสร้อเป็นเหตุการณ์สำคัญที่คนไทยพึงเรียนรู้เพื่อเตือนใจลูกหลานไทย ให้ตระหนักว่าครั้งหนึ่งพื้นแผ่นดินไทยได้ประสบกับอันตรายอย่างน่าพรั่นพรึงนับตั้งแต่รัชกาลที่สี่มาจนถึงต้นรัชกาลที่หไทยต้องประสบกับภัยคุกค,คามจากชาติมหาอำนาจตะวันตกเป็นเวลาหลายสิบป,ปี รวมถึงความประทบกระทั่งกันโดยตรงเป็นครั้งคราวโดยเฉพาะกับประเทศฝรั่งเศสพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคาดการล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีจึงทรงเร่งรัดให้เตรียมการรักษาพระนครโดยเร่งด่วนเช่นการสร้างป้อมที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเป็นต้นเพื่อเป็นดานแรกที่จะยับยั้งปัจจามิต ที่จะเข้ามาทางปากแม่น้ำเจ้าพระยาทรงพระราช,ชดชนรรว่าถ้าศัตรูหลุดพ้นปากน้ำขึ้นไปได้แล้วการป้องกันทั้งปวงเห็นเป็นอันยากยิ่งนักยังไม่มีความเชื่อถือในกำลังที่จะป้องกันภายในทั้งทางบกทางเรือเลยป้อมที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าซึ่งได้ซ่อมสร้างขึ้นใหม่และติดอาวุธปืนอันทันสมัยเรียกว่าปืนเสือหมอบนั่น พระราชทานนามว่าปอมพระจุลจอมเกล้าพระราชาฤาทยที่ทรงห่วงใย,ยบ้านเมืองของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏชัดเจนในพระราชหัตทะเลขาตอนหนึ่งว่าด้วยเหตุว่าฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่าถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยาม ได้สุดสิ้นไปเมื่อใดชีวิตฉันก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้นและแล้วการก็เป็นไปดังที่ทรงคาดไวทุกประการกล่าวคือเมื่อไทยไม่ยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้องทางการฝรั่งเศสก็ขอนำเรือรบสองลำชื่อโคมตและแองโองสตอมมุ่งหน้าเข้ามาที่กรุงเทพพระมหานคร เพื่อสมทบกับเรือลูแต่งที่เขามาจอดอยู่ก่อนหน้าแล้วรัฐบาลไทยเห็นว่าฝรั่งเศสล่วงละเมิดสิทธิแห่งสนธิสัญญาปีคริสตศักราช1856รัฐบาลไทยจึงยอมไม่ได้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระบรมราชโองการเป็นข้อปฏิบัติขั้นเด็ดขาดว่าหากเรือฝรั่งเศสล่วงล้ำปากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา ให้ฝ่ายไทยเริ่มยิงเตือนด้วยนัดเปล่าก่อนตามแนวปฏิบัติอย่างสากลหากยังไม่เชื่อฟังจึงยิงด้วยกระสุนต่อไปวันที่13กรกฎาคมรศ112เรือโคแมทและเรือแองคองสตองมาถึงปากน้ำเจ้าพระยาขณะนั้นฝ่ายไทยมีเรือมกุฎราชกุมารเรือมุรธาวสิทฐ์สวรรค์ เรือนิเบนบุตรีเรือหานหักศัตรูและเรือทูนระบองจอดระวังเหตุการณ์อยู่ที่แนวป้องกันพร้อมทั้งมีทหารประจำการอยู่ในป้อมพระจุลจอมเกล้าและป้อมผีเสื้อสมุทรแม้ว่าผู้แทนฝ่ายไทยจะได้ขึ้นไปเจราจากับผู้บังคับการบนเรือรบฝรั่งเศสแต่ก็ไร้ผลเรือฝรั่งเศสยังคงเล่นผ่านสันดอนปากน้ำเข้ามาโดยมีเรือเจเบเซ เป็นเรือนำร่องการยุธที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาจึงอุบัติขึ้นผู้บังคับการป้อมพระจุลจอมกล้าวเมื่อเห็นเรือรบฝรั่งเศสแล่นผ่านกระโจมฝ่ายเข้ามาก็สั่งให้ทุกคนประจําสถานีรบและสั่งให้เริ่มปฏิบัติการตามพระบรมราชโองการคือเริ่มยิงด้วยน,นัดดินเปล่าไม่บรรจุประสุนสองนัดเพื่อเป็นสัญญาณเตือน มีให้เรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามาแต่เรือรบฝรั่งเศสก็ยังแล่นต่อมาเรื่อยๆจึงได้ยิงโดยบรรจุกระสุนปืนเป็นนดทีสาและนดทีสี 4. ให้กระสุนตกข้างหน้าเรือเป็นการเตือนจากนั้นทางป้อมพระจุลจองกล้าก็เห็นว่าเรือรบฝรั่งเศสชักธงชาติขึ้นที่ยอดเสาทุกเสาและที่เสากาฟเป็นสัญญาณว่าประจำสถานีรบร้อมกับยิงมายังป้อม ทางป้อมพระจุลจอมเกล้าจึงทำการยิงระลฝรั่งเศสด้วยปืนทุกระบอกเรือเซซึ่งเป็นเรือนำร่องถูกเรือหานหักศัตรูยิงท้องเรือทะลุน้ำเข้าเรือเบนไปเกยตื้นอยู่ที่แหลมลำพูรายไม่สามารถนำร่องต่อไปได้ต่อมาเรือแองคองสตองก็ถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนระเบิดถูกหลักเดวิดเรือโบ๊ทหัก พันจ่าช่างไม้เสียชีวิตหนึ่งคนจากนั้นเรือรบฝรั่งเศสก็แล่นต่อมาจนเข้าใกล้แนวป้องกันเรือมกุฎราชกุมารเรือมุลทาวสิสสวัตจึงเริ่มยิงเรือรบฝรั่งเศสเวลา18นาฬิกาห0เรือแอนคองสตองแล่นเข้ามาถึงสนามทุ่นระเบิดเรือยิงทุ่นระเบิดหนึ่งลูกแต่พลาดที่หมายเมื่อเรือรบฝรั่งเศส เข้ามาใกล้แนวป้องกันนี้ปืนจากป้อมพระจุลจอมกล้าวก็หมดมุมยิงเรือรบของทั้งสองฝ่ายต่างยิงต่อสู้กันในระยะกระชั้นชิดเสียงปืนดังสนั่นวันไหวควันปืนคลุงตลบไปทั่วบริเวณทั้งป้อมปืนและเรือรบทุกลำตลอดอจนผู้ประจำอยู่ณแนวป้องกันต่างทำหน้าที่ปฏิบัติการยุด ป้องกันอริราชศัตรูอย่างเต็มความสามารถในที่สุดด้วยกำลังแสนยานุภาพที่แตกต่างกันอย่างมากทำให้เรือรบฝรั่งเศสทั้งสองลำคือเรือโคแมตและเรือแองโกงสตองสามารถแล่นล่วงเข้ามาจอดณบริเวณหน้าสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยท่ามกลางความสงัดเงียบหวงเวงแห่งรัติกาลนั้น เหตุการณ์สู้รบในคืนวันที่13กรกฎาคมรศ112นั้นหนังสือพิมพ์ของอังกฤษที่ออกนักกรุงเทพมหารคอนรายงานข่าวในเวลาต่อมาว่าทหารไทยตาย8คนป่วย41คนหายไป1คนทหารฝรั่งเศสตาย3คนวิกฤตการณ์รศ112ครั้งนั้นได้นำมาสู่สถานการณ์ที่ฝรั่งเศสเรียกร้องผลประโยชน์ และการครอบครองดินแดนไทยยืดเยื้ออยู่นานกว่า10ปีจึงถอนกำลังออกจากแผ่นดินไทยหมดสิ้นจากกรณีพิพาษดังกล่าวไทยต้องยอมสูญเสียดินแดนเป็นจำนวนถึงหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดให้ฝรั่งเศสไปพเพื่อรักษาผืนแผ่นดินส่วนใหญ่และเอกราชไว้การยุดของกองทัพไทย แม้จะด้อยแสนยานุภาคกว่าฝรั่งเศสด้วยประกานทั้งปถ้ทว่าจิตใจและความหานกล้านั้นนี้ได้ย่นระยอ่อเกรงกลัวฆ่าศึกัตรูแต่ประการไดยป้อมพระจุลจอมกล้าวที่ตั้งตระงานณปากน้ำเจ้าพระยาในวันนี้เป็นอนุสร์แห่งวีรกรรมในเหตุการณ์รอสร้อ 112, ที่อนุชนไทยควรรับลึกถึง 为难，成难。